วันนี้เราซ่อมรถโฟล์คลิฟต์คันน้อย คันนี้เป็นโคมัสุ FD18L โคมัสุครับ เรื่องของเรื่องคือ น้ำมันรั่วเยอะเลยแหละ นี่จะให้ดูเราทำการซ่อมตรงนี้ ซึ่งสายแป๊บเหล็กตรงนี้แตก ร้าวน้ำมันไฮดรอลิกออกเพียบเลย กระเด็นเปอะปะไปหมด เราก็ทำการถอดมาแล้วก็เชื่อมใหม่ ตัวนี้เป็นเหล็กนะฮะเชื่อมได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต่อแยกไว้เพื่ออะไรตรงนี้ สงสัยเขาจะเอาไว้ใช้อุปกรณ์อื่นแล้วทีนี้เขาไม่ได้ใช้เขาก็เลยถอดปิด ทีนี้เชื่อมมาครั้งแรกมันเป็นตามดเยอะนะครับขี้ออกเยอะมากเลยก็รั่วปุปะไปหมดเลยเวลาเร่งเครื่องทิ้งนี่โอ้โหเปอะปะตรงนี้มอมแมมไปหมดเลย ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเดือนละถัง <laughs> เยอะมากซึ่งน้ำมันมันรั่วไงตอนนี้เราดัดแปลงแล้วก็แก้ไขใหม่ละไม่รั่วละเห็นไหมฮะนี่ลองแล้วนะ ต้องบอกว่าลองแล้วติดเครื่องกำลังร้อนๆอุ่นร้อนๆอุ่นๆเลยเนี่ย แล้วก็เครื่องเขาใช้อีซูซุนะติดง่ายที่กองยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าผมลองเครื่องอยู่ ลองเครื่องเพิ่งเสร็จแล้วก็กองยังไม่ได้ใส่ แห้งใช้น้ำยาฉีดเครื่องอย่างดีเลยน้องเป้ยซื้อมาจากเชียงกงเป็นน้ำยาล้างเครื่องของเชียงกง ดูเดสุขภาพเครื่องแห้งแกงนี่ไอ้ตัวนี้ดึงดับเอาอีซูซุครับ <laughs> โคมัสุใช้อีซูซุเครื่องยนต์อีซูซุก็คันนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งคือหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนี่ก็ใบพัดหม้อน้ำเขาหลวมนี่ก็ต้องเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ลูกปืนมันแตกแล้วแหละนะน้ำออกปุดๆเลย เวลาจะติดเครื่องครั้งหนึ่งก็จะใช้งานครั้งหนึ่งก็ต้องเติมน้ำใหม่นะฮะเนี่ยอันนี้เป็นลูกปืนแตกลูกปืนใบพัดแตก สุขภาพเป็นไงดู เครื่องยนต์แห้งแกงเลยครับล้างเครื่องอย่างดีชาร์จแบตเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองกันหน่อย ให้ดู เมื่อกี้เราเติมน้ำไปแล้วนะเติมน้ำเมื่อกี้ยังไม่ทันได้รั่วหมดหรอกนะฮะจะให้ดูสตาร์ทแปะชึ่งดูนะจ๊ะนี่ไฟแดงโชว์อยู่เป็นไงตอนแรกที่เราเอามาทำยกไม่ขึ้นนะครับอันนี้มันเบรกไม่มีนะเดี๋ยวเอาไว้ซ่อมเบรกใหม่นะฮะตอนแรกเรามาทำยกไม่ขึ้นเพราะว่ามันรั่วไฮดรอลิกมันรั่วเจ้านายนอนสบายเลยครับตอนนี้ยกขึ้นเรียบร้อยครับนี่ครับเครื่องไม่ต้องเร่งเท่าไหร่เลยนะปึ๊บขึ้นสบายอ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกไปหลัง <laughs> ก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้แล้วแก้ไขปัญหาเรื่องรั่วจบไปแล้วหนึ่งอย่าง ตอนนี้ก็เหลือเรื่อง ใบเขาเรียกอะไร เหลือปั๊มน้ำ ก็โอเคนะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ <laughs> มันมีฝาปิดอยู่ ดู นี่ครับได้ดูเร่งเครื่องนิดนึง ขึ้นสบาย ปืด อ๋อ แจ๋ว ก็โอเคไม่รั่วแล้ว ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ให้ดูอ๋อใช้งานได้ปกติอ๋อ อ๋อ โฟล์คลิฟต์โคมาสุ ก็ สุขภาพเครื่องเขาก็โอเคนะรู้สึกว่าเขา จะเร่งเกิน โควต้านิดหน่อยเดี๋ยวเรา ดูว่าทำยังไงถึงเขาจะเบากว่านี้ได้นะฮะ เครื่องยังไม่มีควันระบายออกเลย เห็นไหมเนี่ย ทางโปโลควันระบายดู เดี๋ยว นี่ครับให้ดู ทางโปโลควันระบายไม่มีควันระบายออกเลยเห็นไหมแจ๋วอะ มีนิดหน่อยนิดหน่อยอุ้ยอุ้ยรถรุ่นเก่าต้องมี <laughs> ไม่รั่วแล้วนะ ใช้ได้ครับ เราแก้ไขตรงนี้ใหม่ไม่อย่างนั้นโอ้โหน้ำมันนี่เปิดป่าไปหมดเลย ไม่รั่วแล้วนะจ๊ะ ไอ้ที่รั่วรั่วนั่นน้ำนะไม่ใช่น้ำมัน ใช้ได้แล้วครับ ใช้น้ำยาล้างเครื่องแห้งสนิท แห้งทุกจุด เครื่องสวยมาก โคมัสุ โอ้โห เจ้าคันน้อย แจ๋วมาก วันนี้ว่างๆก็ใช้เครื่องอัดฉีดแล้วก็ล้างแบบอย่างดีเลย ฉีดใหญ่เลย <laughs> ฉีดเอาสิ่งสกปรกออกซะหน่อย ให้ดูหน้าขับหน่อย ยางหมดดอกแล้ว <laughs> แต่สภาพเขายังแจ๋วนะคันนี้นะก็1 ตันยกได้สบายนะครับเพราะว่าผมเคยลองแล้ว ใช้ยกน้ำหนัก1 ตันได้สบายสบาย โอเค เดี๋ยวเราแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ที่เร่งเกินไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ เรื่องน้ำถอดปั๊ม น้ำออกนะครับแล้วก็ เปลี่ยนใหม่ก็ใช้ได้ละสมบูรณ์ เหลืออีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือเบรกครับอยากซ่อมเบรกด้วยแต่ว่าซ่อมไม่เป็น <laughs> อยากซ่อมอยู่นะแต่ซ่อมไม่เป็น แต่ถ้าค่อยๆไล่ดูก็น่าจะซ่อมได้แหละ เข้าเกียร์ เดินหน้า ไปเอาอันนี้ลงก่อน จูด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 โอเคโอ้แจ๋วเลย แจ๋วแล้วใช้งานดีครับนะฮะก็ไม่ น้ำมันไม่รั่วแล้วดูจากพื้นที่นะครับไม่งั้นโอ้ยเมื่อก่อนนี่เติมน้ำมันไฮดรอลิกกันไม่ไหวเลยเนื่องจากไฮดรอลิก สายไฮดรอลิกเขารั่วไง สายตัวดันแรงดันอ่ะรั่ว แตกก็เลย ต้องออกใหม่เชื่อมใหม่พอเราเชื่อมใหม่อย่างดีแล้วทีนี้ก็ไม่มีปัญหาละ โอเค ดึงดับ นี่ แจ๋วครับ ก็โอเคนะถือว่าผ่านนะครับ โอเค <laughs> ไม่มีเกียร์ล็อก รุ่นเก่าแล้วไม่รู้ว่า อะไรอยู่ตรงไหนบ้างแล้วแหละนะฮะก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละ เดี๋ยวเรา ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งก็ โอเคแล้ว โคมัสุครับใช้เครื่องอีซูซุ เครื่อง 2002 หรือว่าเครื่อง 2000 ก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวใส่กองนะครับกองยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ไป ให้ดูฮะนี่ก็คือ จุดที่เราซ่อมไป ใช้ได้ไม่รั่วละ เครื่องแห้งแข็ง ดู นี่ยังมีรอยน้ำมันออกหน่อยๆตรงนี้ไม่รู้ว่ามันออกมาจาก ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร มันเป็นตาน้ำหรือเปล่า แต่น้ำมันเครื่องมันใช้ตาน้ำด้วยเหรออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยมีน้ำมันซึมๆมานิดๆ แต่ไม่เป็นไรสภาพซึมนิดหน่อยไม่เป็นไรนะดูฝาส่งวัสดุเขาแห้งมากนะครับก็เดี๋ยวเหลือเปลี่ยนตรงนี้ นี่ฮะ เป็น ปั๊มน้ำ ลูกปืนแตกเป็นเรื่องธรรมดาปกติของเขา เก่าแล้วนานๆก็แตกได้นะครับ แจ๋ว